ที่นี่ของเราเป็นไม้ตะเคียนนะ
ครับ
ที่ขึ้นจากลำน้ำยมอายุ สี่ร้อยหกสิบ ปี แต่เราแกะที่จังหวัดแพร่
ครับ
เราใช้พราหมณ์ของสีชนทางทางวัดเจดีย์มาบวงสรวง
ครับ
ก็คือขอขอได้ไหว้รับอะนะ แต่ก็มีคนที่เขาประสบความสำเร็จกันมากมาย แต่อันนี้มันเป็นมันเป็นโชคของบุคคลนะครับ
ความเชื่อเนาะ
อ่าความเชื่อ แต่จากที่เราสัมผัสเราอยู่ตรงนี้ ก็ผู้คนมากมายที่ที่แวะเวียนมามาขอลาภขอโชคกับพี่ไข่
ครับ
นั่นแหละ เราก็สิ่งที่ที่มันผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเออมันมันดี และทั้งสีชนเราก็ว่าดีนะเพราะว่าอันนั้นมันเป็นต้นตำรับ
ครับ ครับ
แต่หลวงพ่อเจ้าคุณก็ได้อัญเชิญมาแล้วก็มาได้ช่วยสร้างวัด
ครับ
ครับ
ก็ขอแนะนำญาติโยมญาติพี่น้องที่จะมาสักการะ
ใช่ ก็
วัดนี้อยู่ที่ไหนตรงไหนอะไรชื่อวัดอะไร
ใช่ครับ วัดนี้อยู่วัดวีระโชติธรรมารามนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมือง
ครับ
ถ้ามีโอกาสแล้วมาชมพระอุโบสถแก้วกลางน้ำ
เอาองค์นี้ค่ะ ไหน
ที่หลวงพ่อเจ้าคุณท่าน
พี่เอาถุงไปไหนหมดเลย
ที่หลวงพ่อเจ้าคุณท่านสร้าง อยากให้ญาติโยม นิมิตสวรรค์ให้ดูว่าสวรรค์นั้นๆเป็นยังไง แล้วมากราบไหว้พระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
แล้วมาชมศาลาปฏิบัติธรรมร้อยปี ที่มีวันเสาร์เว้นเสาร์ของทุกเดือน
ครับ
เราอยากให้ญาติโยมนั้นมีศีลแล้วก็มาปฏิบัติธรรม เราจะได้มีศีลประจำใจนะครับ เราคนศาสนาพุทธเราควรทำให้ศาสนาของเราเข้มแข็ง
ครับ
เขานะคะพี่เอาน้ำเปล่าขึ้นหิ้งให้เขาทุกวันนะคะ ขึ้นหิ้งทุกวันแล้วก็ตั้งนะโมสามจบให้เขาว่าไอ้ไข่วันนี้เราจะไปทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จ
เอาแมสออก
ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือโชคลาภอย่างอื่นนะคะ บอกเขาบอกไข่มากินข้าวกินน้ำกินขนมกับเรา พี่ไม่ต้องหาให้เขาพี่เรียกเขากินได้ตลอด
กินได้ตลอด
ใช่
แต่เราก็ต้องเอาขึ้นไว้ด้วยใช่ไหม
น้ำอันขึ้นน้ำเฉยๆแล้ววันพระใหญ่นี่เอาเป็นน้ำแดงกับขนมเปี๊ยะขึ้นให้เขา แล้วก็พี่ท่องคาถาตามที่เราให้ไปพี่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าไอ้ไข่องค์นี้ ถ้าหากประสบความสำเร็จปุ๊บเอาโอเลี้ยงขนมเปี๊ยะขึ้นให้เขานะคะ
ป่าเจิมด้วยเหรอ
ไม่ให้เติม
<laughs>
ต่อแถวเข้าไปเนาะ นี่เป็นประกาศทันทีนะ ก็เจ้าวาด ก็ธรรมดาของเราท่านเจ้าคุณองค์อาจ
ไม่มีขาไม่ได้เอาขามา
เดินจากข้างบนแล้วก็เดินไม้ยกมือนะ ตามซ้ำกันแถวไป